ร้านจะเรียกมันก็เลยเขา จะเปิดแล้ววะ ใช่ร้านเกม ใช่หรือเปล่าวะ ไม่ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ ร้านนี้เหรอพี่จำได้ไหมไม่ได้ ร้านจะเรียกมันก็เลยเขา จะเปิดแล้ววะ ใช่ร้านเกม ใช่หรือเปล่าวะ ไม่ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ ร้านนี้เหรอพี่จำได้ไหมไม่ได้
ต้นโตโตแค่นี้
นี่นี่ตัวนี้อ้วน อืมอ้วน นี่ที่ที่ยาวอ้วนไม่อ้วน
นะ นี้จะใหญ่ใหญ่
เงียบเลยไม่มีเลย
เงียบเลยไม่ได้
มาสาดสาดเลยล่ะ
เดี๋ยวสิ นะครับ อืม อันนี้อันนี้คืออะไรครับผมอันนี้
จ้ะอันนี้เป็นตะขอไม้จ้ะเป็นตะขอควานช้าง อันนี้เอ่ออันนี้เป็นตะขอเชือกประกำเชือกจับช้างคล้องช้าง
อ๋อ อันนี้ อันนี้อันนี้ช่วยได้ด้านไหนครับผมอันนี้
แล้วคลาดปัดรังควานกันคุณใสเกาะเงินเกาะทอง
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้คือแคล้วคลาดใช่ไหมครับอ๋อ
อ่าแล้วคลาดปลอดภัยกันคุณใส
อ๋อครับผมอันนี้แหวนช่วยได้ด้านไหนครับแหวน
แหวนหางช้างแล้วคลาดปัดรังควานกันคุณใสเหมือนกันจ้ะ
อ๋อโชคลาภเงินทองเหมือนกันใช่ไหมครับผมอ่าโอเคครับผมใส่แล้วเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเองใช่ไหมครับผม
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะเสริมดวงเสริมบารมี
ครับ
พันไปพันมาตากไว้
อันนี้นะครับ
มันก็จะเล็กเข้ากันอย่างนี้แหละเนาะ
เรื่องสวยๆให้ถ้าขาวกี่อันนี่อันนี้สวยนี่ ดำ
เออใช่เวลาป่านไปไหม
ก็มีเยอะมันผมก็ออกไปสิบอันเลย
เออตอนนั้นอะไรเอาไป
ก็ของมาเอง
ขายหมดเลยสิ
วันนี้มาหมู่บ้านช้างนะครับ หมู่บ้านช้างเงียบมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผม
เอาตัวเดียวมัน
ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ก็ยังมีร้านค้านะครับ ยังเปิดจำหน่าย ให้กับ
เดินยาวเลย
ลูกค้าที่มาใช้บริการอยู่นะครับอาจจะยังไม่เยอะนะครับเพราะว่าพิษเศรษฐกิจโควิดนะครับผม
ไหน จ้า
ถ้าสนใจยังไงก็มาติดต่อได้ร้านค้านะครับผม ซึ่งสินค้าก็ มีให้เลือกอยู่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น ตะขอสับช้างนะครับกำไลช้างนะครับผมแหวนนะครับผม มีสินค้าให้เลือกรับชมได้นะครับผม
อันนี้มันหลุดแล้วยังป้า
เออ
ไม่ได้
อันนี้อันนี้
ไม่รู้ไม่รู้
สนใจ
อันนี้อันนี้อะไรครับป้าอันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นถุงเงินถุงทองมีหางช้างงาช้างฟันช้างประกันช้างหนังช้างมีรวมมีฟัน
อืม อันนี้ช่วยด้านไหนครับผม
งาเสริมดวงเสริมบารมีทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จในชีวิตในการงาน
อ๋อ อ๋อไว้แขวนไว้หน้ารถใช่ไหมครับผม
ค่ะขนหางก็ปัดรังควานแคล้วคลาดกันขุนใส
อ๋อ ป่าลังควานแคล้วคลาดนะครับผมอ๋อ
ลูกลกเป็นมหานิยมเป็นของนำโชคลกช้างเครื่องประจำ
อืม โอ้มีหลายอย่างนะครับ
เลยจ้า
สินค้าก็มีหลายอย่างให้เลือกชมนะครับผมก็มาสนใจก็มา สอบถามได้นะครับอันนี้ชื่อร้านอะไรครับผม
แต่ช้างมันไม่มีเยอะนะช้างลุงลีจ้าร้านลุงลี
ร้านลุงลีนะครับผมมีสินค้านะครับผมอาจจะวันนี้ผมมาอาจจะเงียบๆนิดนึงนะครับผมแต่ก็
มีหลายมันกับโมเมนหางช้าง
มาซื้อได้ครับมาซื้อกันได้นะครับผม
นี่นี่
ซื้อบัตรเข้าไป ซื้อบัตรขึ้นไปดู
ได้เหรอ
เนี่ยซื้อบัตร
อันนี้นะครับเขาเรียกว่าหอคอยนะครับผม
ได้ไหม
อันช้างตัวนี้เพศผู้หรือเพศเมียครับผม ตัวผู้ชื่อพายอะไรครับผม พายบุญทุ่มประมาณอายุกี่ปีแล้วครับ อ๋อ เชื่องนะครับ
ไม่งอกเลยครับ แก่แล้ว
อืม อายุเท่าไหร่แล้วครับช้างน่าจะ
โอ้
ของนี้บุญจันทร์นะครับผมช้างบุญจันทร์เพศผู้หรือเพศเมียครับผม อ๋อเพศผู้
ไม่มีงานเดียว ก็นั่งดูก็พากันนั่งดูช้างแสดงแล้วก็นั่งดูกันไป เขาพยายามทำให้เป็นธรรมชาติ